แต่มันไม่ถูกต้องนะครับคุณ ผมมาตั้งไกลอ่ะแค่100 เดียวค่าน้ำมันรถผมยังไม่พอเลย
อย่าพูดมากได้ปะจะเอาไม่เอา
เรียบร้อยครับ
ฮะ เปิดได้แล้วเหรอทำไมมันเร็วจังอะ
อ๋อ ประตูแบบนี้เปิดไม่ยากหรอครับ
เปิดไม่ยากกันเหรอ อ่ะนี่
อะไรของคุณน่ะ ก่อนหน้านี้เราตกลงกัน200ไม่ใช่เหรอครับ
ก็นายบอกเองไม่ใช่เหรอว่าประตูแบบเนี้ยมันเปิดไม่ยาก เอาไขควงแงะทีสองทีก็ออกแล้ว100เนี่ยยังเยอะไปเลยนะ ถ้ารู้ว่าง่ายแบบเนี้ยใครๆเขาก็เปิดเองได้
แต่มันไม่ถูกต้องนะครับคุณ ผมมาตั้งไกลอ่ะแค่100 เดียวค่าน้ำมันรถผมยังไม่พอเลย
อย่าพูดมากได้ปะจะเอาไม่เอา
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
คุณเป็นใครอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าบ้านฉันอยู่ทางนู้นนะคะ ฉันได้ยินเสียงดัง ฉันก็เลยมาดูหน่อย
อ๋อ ที่แท้ก็เพื่อนบ้านนี่เอง คุณมาก็ดีแล้ว คุณดูช่างกุญแจคนนี้ดิ เปิดประตูบ้านให้ผมไม่ถึง1 นาทีอ่ะจะคิดผม200คุณว่ามันเกินไปหน่อยไหม
แต่นี่คือราคาที่เราตกลงกันก่อนหน้าที่ผมจะเปิดบ้านให้คุณนะครับ
ใครจะไปรู้หรอว่ามันเปิดง่ายขนาดเนี้ยถ้ารู้งี้เปิดเองก็ได้ไหม
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ใช่ เปิดง่ายขนาดเนี้ย ใช้เวลาไม่ถึง1 นาที คิดเขาต้อง200ฉันว่ามันแพงไปหน่อยนะ
อะไรนะ
เขาให้เงินคุณตั้ง100อ่ะ ฉันว่ามันยังมากเกินไปนะ
แต่ว่า
ได้เงินแล้วยังไม่รีบไปอีก คิดอะไรไม่ดีกับเขาใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ว่าแต่คุณชื่ออะไรล่ะคะ
อ๋อ ชื่อเอฟครับ
คุณเอฟ ฉันมีวิธีที่จะไล่ให้เขากลับไปได้ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินเลย คุณจะทำตามแผนฉันไหมคะ
ได้ครับเฮ้ยคุณทำอะไรของคุณเนี่ยปิดประตูบ้านผมทำไม ผมยังไม่ได้กุญแจออกจากบ้านเลยนะ
ใจเย็นๆนะ เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเปิดประตูได้เองไม่ใช่หรอ แล้วคุณจะไปเสียเงินจ้างคนอื่นเขาทำไมอ่ะ เก็บเงินไว้ แล้วมาเปิดโชว์ดิ
ผมเปิดได้ซะที่ไหนล่ะ
อ้าว คุณเปิดไม่ได้หรอ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ฉันขอตัวก่อนละ
เฮ้ยคุณเดี๋ยวดิคุณ คุณ
ในเมื่อคุณเปิดเองได้ ผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยคุณ เดี๋ยวก่อนดิ เรื่องเมื่อกี้ผมขอโทษนะ เดี๋ยวผมเพิ่มให้คุณอีก100ก็ได้ ช่วยเปิดประตูบ้านให้ผมหน่อยนะ
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ แต่บ้านคุณอ่ะ ผมเปิดไม่ได้จริงๆ ขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดิคุณ
เออช่างคะ บังเอิญฉันก็ลืมกุญแจเหมือนกันน่ะ ช่วยเปิดบ้านให้ฉันด้วยนะคะ
ได้ครับ ไปเดี๋ยวนี้เลยครับ เรียบร้อยครับ
นี่ค่ะ200
เออ ผมรับไปไม่ได้ครับพี่ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณพี่อ่ะ
รับไปเถอะค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่คุณ ประตูบ้านผมกับประตูบ้านเขาอ่ะก็เหมือนกันอ่ะ คุณช่วยเปิดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ประตูบ้านอาจจะเหมือนกัน แต่จิตใจคนมันไม่เหมือนกัน ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
คุณครับ ผมขอร้องแหละช่วยพูดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ช่างคะ ช่วยไปเปิดประตูบ้านให้เขาด้วยนะคะ
ก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับเงิน200
ขอบคุณครับ
คุณเอฟ คุณจำไว้นะ บางครั้งอะที่คุณเห็นว่าคนอื่นเขาทำง่ายอะ จริงๆแล้ว มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด กว่าเขาจะทำได้ขนาดเนี้ย เขาต้องฝึกฝนมาขนาดไหน คุณควรมีความซื่อสัตย์ ไม่ว่าจากคนอื่น หรือว่ากับตัวคุณเอง เพราะมันคือพื้นฐานของความเป็นคุณ
ผมขอโทษนะครับที่ทำแบบนั้นกับคุณ
ไม่เป็นไรครับ